ซ้ำรอยเดิม บีจี ปทุมยูไนเต็ด โดนฟอนตาเล่ มาซินโญ่เผาวาลิส ชนภัชยืนดู ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนฟุตบอลไทยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์เกมนะครับ บีจี ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอนตาเล่นะครับ ฟอนตาเล่นะครับก็เคาะบอลกันไปกันมานะครับ แล้วก็มีช็อตหนึ่งครับเป็นช็อตต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอนากะเก็บบอลได้ครับ แล้วก็ส่งมาให้ดามิเยาตอกส้นนะครับ ติดผู้เล่น บีจี นะครับ แต่ว่าบอลเนี่ยกระเด้งฉลับเป็นใจกลับมาหา อีเอนากะนะครับ เสร็จแล้ว อีเอนากะนะครับก็เลี้ยงเข้าในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็ให้มาที่ไดยะโทโนะนะครับ ก็ บอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามนะครับ ก็เป็นจังหวะที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเขาเคาะกันจนได้จังหวะนะครับ แล้วก็เป็นไดยะโทโนะนะครับที่ไม่พลาดในการยิงประตูแรกให้ทางคาวาซากิฟอนตาเล่ขึ้นนำและในนาทีที่ 29 นะครับ ก็เป็นทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับครองบอลนะครับ แล้วก็เคาะกันไปกันมานะครับ ได้จังหวะเฟดดี้ครับกระดกบอลให้ดานิโล อัลเวสนะครับเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบว่าบอลมันขลุกขลิกแล้วก็ไกลตัวไปหน่อยนะครับดานิโลก็ยิงไม่ถนัดนะครับทำให้ผู้รักษาประตูของฟอนตาเล่เนี่ยก็มารับได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับและช็อตต่อมานะครับก็จะเป็นนาทีที่ 45+1 นะครับเป็นอิกอร์ซิกาเยฟนะครับได้บอลเปิดนะครับมาทาง กราบขวานะครับ แล้วก็ทางอีกอร์นะครับก็หม่งเสยย้อยๆนะครับไปเข้าเสา2นะครับประตูหมดสิทธิ์รับนะครับยืนขาตายเลยในนาทีที่ 51 นะครับก็เป็นทางฟอนตาเล่นะครับเปิดบอลยาวมาที่กราบขวาแบบไกลๆนะครับแต่ว่าคิดว่าทางผู้เล่น บีจี เนี่ยคิดว่ามาซินโยนะครับ speed ไม่ทันแต่ว่ามาซินโยมาทันครับแล้วก็ลากบอลนะครับไปถึงสุดริมเส้นนะครับแล้วก็เปิดกลับมานะครับให้ทางดามิเยานะครับโดยทางดามิเยานะครับก็มงตั้งมาให้ผู้เล่นในกรอบเขตโทษนะครับก็กำลังจะซัดนะครับแต่ว่าบอลกระดอนนะครับไปเข้าทางนะครับเคนโตะทาจิบานาดะนะครับซัดเต็มข้อเข้าไปครับทาง ชัดชัยนะครับก็รับได้นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันแรงครับกระชอกนะครับลอยข้ามหัวแล้วก็ไปเข้าโกนะครับโดยเข้าไปเต็มใบเลยนะครับซึ่งพอมาเช็ค VR แล้วตรวจสอบก็คือเข้าไปเต็มใบจริงนะครับแล้วก็จังหวะที่มาซินโยไปเก็บบอลเนี่ยก็ไม่ออกด้วยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับสำหรับตัวต่างชาติตัวนี้ของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ โดยจังหวะลูกที่3นะครับเป็นในนาทีที่67นะครับก็บอลคุกคิกกันอยู่ในแดนคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับแต่ว่าบอลเนี่ยได้มาเข้าทาง มาซินโยนะครับที่ยืนอยู่ในกราบซ้ายนะครับซึ่งพอหลังจากที่บอลมาเข้าทางนะครับมาซินโยก็กระชากนะครับมาตั้งแต่แดนตัวเองนะครับแล้วก็มีทางวลิตนะครับวิ่งประกบตีคู่มานะครับแต่ว่าก็เอาไม่อยู่นะครับซึ่งชนภัทรบัวพันธ์เนี่ยก็ตามมาข้างหลังนะครับแต่ว่าพอใกล้ๆถึงกรอบเขตโทษเนี่ยชนภัทรนะครับหยุดยืนดูนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามในใจของแฟนบอลหลายๆคนเหมือนกันนะครับว่าถ้าตามไปเนี่ยทางมาซินโยเนี่ยอาจจะยิงยากขึ้นและอาจจะยิงไม่เข้าก็ได้นะครับแต่ว่าชนภัทรเนี่ยหยุดเล่นประมาณช่วงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งพอไปถึงในกรอบเขตโทษแล้วเนี่ยมาซินโยนะครับก็ทำเหมือนจะกระชากเข้าขวาแล้วยิงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอกระชากขวาปุ๊บเขายิงเลยทันทีนะครับผ่านตัวชัดชัยบุตรพรหมเข้าไปในจังหวะลูกนี้นะครับในนาทีที่76นะครับทางฟอนตาเล่นะครับก็ได้ลูกเตะมุมนะครับแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยชัดชัยออกมาตัดบอลนะครับแต่ว่าไม่ถึงบอลครับทางผู้เล่นของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับมงประตูสวนเข้าไปนะครับทำให้ คาวาซากิฟอนเล่นะครับขึ้นนำ4-1ในนาทีที่76นะครับโดยผู้ทำประตูให้ฟอนตาเล่ในลูกที่4นะครับก็เป็นทาคุมะโอมินามินะครับ และในนาทีที่ 78 นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูของคาวาซากิฟอนตาเล่กูซึงยุนนะครับได้บอลนะครับก็คือรับบอลเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยยกเข่าขึ้นมานะครับกันผู้เล่นของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับทำให้กรรมการเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วนะครับก็ให้เป็นลูกฟาวล์นะครับทำให้ บีจี ปทุมนะครับได้ลูกจุดโทษนะครับในนาทีที่81นะครับก็เป็นวิกเตอร์คาโดโซนะครับยิงประตูด้วยลูกจุดโทษนะครับให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไล่ตามมาเป็น2-4นะครับแต่ก็นั่นแหละครับเหมือนโมเมนตัมจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าลากไปถึงจนจบเกมนะครับก็ บีจี ปทุมก็ทำประตูไม่ได้เพิ่มนะครับทำให้3เกมนะครับที่ผ่านมา บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับตกเป็นบ๊วยของฝูงนี้นะครับซึ่งคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับมีทั้งหมด9คะแนนนะครับชนะ3เกมรวดเลยนะครับใน3เกมที่เหลือนะครับ บีจี ปทุมต้องชนะทั้งหมดและลุ้นให้ทีมอันดับ2นะครับของกลุ่มนะครับ ไม่ชนะเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับในลำดับที่2เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเกมนี้นะครับจากที่ดูเนี่ยก็ บีจี เนี่ยบุกอย่างเดียวเลยนะครับแต่พอมาดูสถิติท้ายเกมนะครับตกใจเหมือนกันนะครับโอกาสยิงเนี่ย13 ครั้งเท่ากันนะครับโดย บีจี ยิงเข้ากรอบ6ฟอนตาเล่ยิงเข้ากรอบ7ครั้งการครองบอลครับ บีจี 48% แต่ บีจี บุกเยอะกว่านะครับเกมนี้ต้องยอมรับเลยแต่ว่าด้วยที่ครองบอลเยอะกว่าเพราะว่าฟอนตาเล่เนี่ยเขาเน้นครองบอลแล้วก็เคาะกันไปเคาะกันมานะครับแล้วก็การส่งบอลนะครับ บีจี 463 ฟอนตาเล่ 509 ความแม่นยำในการส่งบอล บีจี 87% แล้วก็ฟอนตาเล่ 89% นะครับทำฟาวล์ BG 9 ฟอนตาเล่ 10 นะครับ ใบเหลือง BG 1 ฟอนตาเล่ 4 นะครับ ก็ใบแดงไม่มีเกิดขึ้น จังหวะล้ำหน้านะครับ ก็คือได้กันไปคนละ 2 นะครับ แล้วก็โอกาสเตะมุมนะครับ BG 6 ครั้ง ฟอนตาเล่แค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Lifestyle Football Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ